ผู้ชายไม่เคยคิดเลยว่าขอทานขาเป๋ที่สกปรกต่อหน้าเขาจะเป็นนักฆ่าชั้นยอดในตำนานเฉินฟานสัมผัสได้จากตัวอีกฝ่ายถึงกลิ่นอายที่อันตรายมีคนจ่ายร้อยล้านเพื่อเอาชีวิตคุณชายคนนี้ส่งเสียงที่ดูโศกเศร้าออกมาแล้วลงมือทันทีได้ยินคำนี้เฉินฟานพูดอย่างไม่พอใจแค่ร้อยล้านถูกเกินไปแล้วดูถูกผมเหรอพวกนักโทษในคุกจืออยู่คนไหนไม่ถูกตั้งค่าหัวเป็นพันล้านหรือแม้แต่หมื่นล้านกันบ้างส่วนผมแค่ร้อยล้านน่าอายเกินไปแล้วชายคนนั้นเห็นเฉินฟานบ่นว่ารางวัลร้อยล้านมันถูกเกินไปรู้สึกงงชายคนนั้นมองเฉินฟานพูดว่าเดิมทีผมไม่อยากให้มือเปื้อนเลือดอีกแต่โชคร้ายที่ตอนนี้ผมต้องการร้อยล้านนี้อย่างมากเพราะฉะนั้นขอโทษด้วยรอผมได้ร้อยล้านนี้แล้วจะซื้อหลุมศพดีๆให้คุณทันใดนั้นชายคนนี้ขาเป๋เดินไปหาเฉินฟานทีละก้าวแม้เขาจะขาเป๋ข้างหนึ่งแต่ก้าวหนึ่งของเขามีระยะเร็วกว่าความเร็วของคนปกติชั่วพริบตาเขาปรากฏต่อหน้าเฉินฟานมือหนึ่งข่วนเป็นกรงเล็บพุ่งไปที่จุดตายของเฉินฟานการโจมตีนี้ดูเหมือนช้าแต่ให้ความรู้สึกหลบเลี่ยงไม่ได้แม้ชายคนนี้จะขาเป๋แต่การบ่มเพาะของเขาไม่ธรรมดาคุณไม่เลวแต่จะฆ่าผมยังขาดอีกหน่อยเฉินฟานยิ้มมุมปากชกหมัดออกไปอย่างแรงเสียงดังปังหมัดและกรงเล็บของทั้งสองปะทะกันส่งเสียงดังก้องหลังการโจมตีหนึ่งครั้งชายคนนั้นถอยหลังไปสิบกว่าเมตรซื่อจือตอนนั้นเล่งเฟิงวิ่งมาเร็วจ้องชายคนนั้นด้วยสายตาเย็นชาเขามองเฉินฟานด้วยความตกใจความแข็งแกร่งของคุณถึงระดับนี้เลยเหรอเฉินฟานมองอีกฝ่ายแล้วพูดเบาๆคุณก็ไม่เลวแต่ในร่างคุณมีบาดแผลซ่อนอยู่หนักขนาดนี้ตอนนี้ฝืนใช้กำลังจะทำให้บาดแผลในร่างคุณกดไว้ไม่อยู่ถึงตอนนั้นถ้ามันระเบิดขึ้นมาก็ช่วยอะไรไม่ได้ชายคนนั้นพูดว่าผมรู้แต่ร้อยล้านนี้ผมต้องได้คุณต้องการร้อยล้านนี้เพื่อรักษาตัวเองเหรอได้ยินคำพูดของเฉินฟานอีกฝ่ายส่ายหัวภรรยาของผมป่วยหนักต้องการเงินด่วนเฉินฟานมองชายคนนี้แล้วพูดคุณนี่ช่างมีน้ำใจจริงๆผมช่วยภรรยาคุณได้ชายคนนี้จ้องเฉินฟานด้วยสายตาสงสัยเฉินฟานตะโกนเย็นชาถ้าคุณเชื่อผมพาภรรยาคุณมาหาผมถ้าไม่เชื่อยังจะลงมือกับผมต่อผมก็ต้องส่งคุณไปนรกชายคนนั้นครุ่นคิดไม่กี่วินาทีแล้วหันหลังจากไปทันทีเล่งเฟิงข้างๆงงซื่อจือเขาจะฆ่าคุณคุณจะช่วยเขาทำไมเขาคือคนมีฝีมือพูดจบเฉินฟานยิ้มเล็กน้อยแล้วกลับเข้าไปในวิลล่าตอนนั้นเฉินหลิงเอ๋อวิ่งเข้ามาด้วยสีหน้าตื่นตระหนกพี่ชายพี่ฟางหายไปแล้ววันนี้ฉันโทรหาพี่ฟางทั้งวันโทรไม่ติดเลยฉันไปหาที่โรงเรียนและบ้านเขาแล้วแต่หาไม่เจอเลยเขาจะเป็นอะไรไปหรือเปล่าเฉินฟานได้ยินแล้วปลอบอย่าตื่นตระหนกผมจะไปหาให้จากนั้นเขามาที่หน่วยพิเศษเจียงไห่ทันทีคนของหน่วยพิเศษเจียงไห่เห็นเฉินฟานต่างตกใจจนสะดุ้งซื่อจือคุณมาทำอะไรที่นี่หัวหน้าหน่วยพิเศษเจียงไห่สวีห้าวปรากฏตัวทันทีมองเฉินฟานด้วยความตื่นตระหนกเฉินฟานในตอนนี้มีชื่อเสียงเลื่องลือทำให้คนในหน่วยพิเศษกลัวเขาเหมือนเสือช่วยผมหาคนเฉินฟานพูดชื่อฟางซือชี้ออกไปทันทีหน่วยพิเศษเป็นองค์กรพิเศษของต้าซาการหาคนย่อมเร็วที่สุดไม่นานสวีห้าวก็รายงานคุณฟางคนนี้เมื่อหลายชั่วโมงก่อนถูกจับไปที่วิลล่าแห่งหนึ่งในเจียงไห่บอกที่อยู่ผมเฉินฟานตะโกนทันทีแล้วหายไปจากหน่วยพิเศษตอนนั้นในวิลล่าหรูแห่งหนึ่งในเจียงไห่ปังปังปังเสียงแส้ตีดังขึ้นปะปนกับเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดในวิลล่ามีหญิงสาวนอนล้มอยู่บนพื้นร่างกายเต็มไปด้วยรอยแผล ผิวแตกเนื้อฉีกคือฟางสือฉีข้างๆมีชายหนุ่มยืนอยู่ขณะที่ไม้เท้าถูกโบกไปมาบนธงคือไหหลิงลูกชายของไหต้าฟู่บนโซฟาด้านหน้าจินเอินจุนขาทั้งสองข้างเข้าเฝือกตะโกนด้วยสีหน้าย่ำแย่ตีตีให้แรงข้าจะทำให้อีชั้นนี้มีชีวิตเลวร้ายกว่าตายปังปังปังทันใดนั้นไหหลิงตีแส้ออกไปอีกสิบกว่าครั้งฟางซือฉีถูกตีจนแทบสิ้นลมหายใจจินเอินจุนหัวเราะเย็นชาไปหาหมามาให้ข้าไหหลิงตะลึงจินเศร้าคุณจะจินเอินจุนตะโกนด้วยท่าทางวิปริตในเมื่อข้าทำอะไรอีชั้นนี้ไม่ได้ก็ให้มันตอนนี้เขาโดนเฉินฟานเตะจนกลายเป็นขันทีจิตใจบิดเบี้ยวไปหมดแล้วไหหลิงไม่ขัดแย้งอะไรสั่งให้คนไปหาหมาใหญ่ตัวหนึ่งมาไม่ไม่เอาฟางซือฉีมองหมาใหญ่ที่เดินมาหาเธอตะโกนด้วยความหวาดกลัวจินเอินจุนหัวเราะวิปริตอีชั้นสนุกให้เต็มที่แต่ตอนนั้นนอกวิลล่ามีเสียงดังสนั่นประตูใหญ่พังทลายเฉินฟานเดินเข้ามาด้วยเจตนาฆ่าแกนี่เองจินเอินจุนและไหหลิงมองเฉินฟานดวงตาหดลงทันทีเต็มไปด้วยความแค้นเข้มข้นเฉินฟานมองหญิงสาวที่นอนอยู่บนพื้นฟางซือฉีที่ผิวแตกเนื้อฉีกสีหน้าเย็นชามองทั้งสองคนนี้พูดเย็นชาดูเหมือนเมื่อก่อนผมไม่น่าปล่อยให้พวกแกกลายเป็นขันทีควรส่งไปนรกทันทีเขาเดินไปหาทั้งสองคนรีบจับมันลงมาไหหลิงตะโกนทันทียามในวิลล่าพุ่งไปหาเฉินฟานแต่ถูกเขาชกจนระเบิดด้วยหมัดเดียวจากนั้นเฉินฟานคว้าหัวไหหลิงทุ่มไปที่โต๊ะชาหินอ่อนข้างๆเสียงดังปังโต๊ะชาหินอ่อนแตกกระจายลูกชายของคนรวยที่สุดในเจียงไห่หัวแตกตายสนิทตอนนั้นไหต้าฟู่พาชายวัยกลางคนมาปรากฏตัวเมื่อเห็นลูกชายตายอย่างน่าสังเวชตะโกนด้วยความโศกเศร้าหลิงเอ๋อจินเอินจุนมองไหต้าฟู่ตะโกนด้วยความตื่นเต้นลุงสองคุณมาเสียทีไอ้สารเลวนี่คือคนที่ทำร้ายผมรีบจับมันลงมาชายคนนี้มองเฉินฟานแล้วพูดเย็นชากล้าล่วงเกินคนของกลุ่มต้าจินค้นหาความตายเขาโบกมือบอดี้การ์ดสองคนด้านหลังพุ่งไปหาเฉินฟานทั้งสองเป็นนักรบที่ตระกูลจินฝึกมาความแข็งแกร่งถึงระดับเจ็ดแต่ต่อหน้าเฉินฟานเหมือนมดกรอบคอของทั้งสองถูกเฉินฟานหักทันทีชายคนนั้นตะลึงงันไหต้าฟู่จ้องเฉินฟานด้วยความโกรธจนฟันแทบแตกเฉินฟานไม่คิดว่าร้อยล้านจะฆ่าแกไม่ได้เฉินฟานยิ้มมุมปากที่แท้ร้อยล้านนั้นคุณเป็นคนจ่ายไปตายกับลูกชายคุณซะไหต้าฟู่หยิบปืนพกออกมาเล็งไปที่เฉินฟานแล้วเหนี่ยวไกปังกระสุนหนึ่งพุ่งไปหาเฉินฟานขณะที่ไหต้าฟู่คิดว่าเฉินฟานตายแน่อีกฝ่ายใช้สองนิ้วคีบกระสุนนั้นไว้อย่างน่าอัศจรรย์ไหต้าฟู่เบิกตากว้างอย่างไม่เชื่อสายตาเป็นไปได้ยังไงไปอยู่กับลูกชายคุณซะเฉินฟานสะบัดมือกระสุนนั้นเจาะหัวไหต้าฟู่ตอนนั้นจินเอินจุนและลุงสองของเขาตะลึงงันเหลือแค่พวกคุณสองคนเฉินฟานมองทั้งสองลุงสองของจินเอินจุนตะโกนทันทีไอ้หนูถ้าแกกล้าแตะต้องเราแม้แต่นิดกลุ่มต้าจินไม่มีวันปล่อยแกแน่ฉึกเฉินฟานชี้ไปอย่างไม่สนใจปราณแท้เจาะหน้าผากชายคนนั้นเห็นลุงสองตายอย่างน่าสังเวชร่างของจินเอินจุนสั่นเทาเขามองเฉินฟานแล้วก้มกราบขอร้องคุณอย่าฆ่าผมผมให้เงินคุณได้ให้เงินคุณเยอะมากเฉินฟานพูดคุณคิดว่าผมจนมากเหรอตอนนั้นโทรศัพท์ของจินเอินจุนดังขึ้นเขาดูเบอร์แล้วรีบรับสายร้องให้เสียงดัง พอช่วยผมปลายสายคือกลุ่มต้าจินประธานจินต้าฝ่าพูดเอินจุนเกิดอะไรขึ้นลุงสองของแกไม่ได้ไปหาแกเหรอจินเอินจุนกลัวจนร้องให้น้ำตาไหลลุงสองตายแล้วเขาจะฆ่าผมไอ้สารเลวเปิดลำโพงทันใดนั้นสีหน้าจินต้าฟ้าเข้มขึ้นจินเอินจุนเปิดลำโพงโทรศัพท์ทันทีจินต้าฟ้าตะโกนในโทรศัพท์ไอ้สารเลวข้าไม่สนว่าแกเป็นใครถ้าแกกล้าแตะต้องลูกชายข้าแม้แต่เส้นผมกลุ่มต้าจินถึงต้องใช้ทุกอย่างก็จะทำให้แกตายไม่เหลือซากผมรออยู่เฉินฟานพูดเบาๆฉิกเขาบีบหัวจินเอินจุนจนแตกจัดการจินเอินจุนเสร็จเฉินฟานอุ้มฟางซือฉีจากไปหลังเฉินฟานไปสวีห้าวพาคนจากหน่วยพิเศษมาถึงมองศพเต็มห้องด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไปทันใดนั้นสมาชิกหน่วยพิเศษคนหนึ่งชี้จินเอินจุนแล้วพูดหัวหน้าดูเหมือนคนนี้จะเป็นลูกชายคนโตของกลุ่มต้าจินแห่งโครยอสวีห้าวมองจินเอินจุนสีหน้าเปลี่ยนไปกลุ่มต้าจินคราวนี้มีปัญหาแล้วกลุ่มต้าจินเป็นกลุ่มสัมภาษณ์อันดับหนึ่งของโครยอควบคุมเศรษฐกิจของโครยอมากกว่าครึ่งมีอำนาจเด็ดขาดในโครยอตอนนี้ทายาทของกลุ่มต้าจินตายในต้าซาคิดได้เลย จะก่อพายุครั้งใหญ่แค่ไหนจะทำให้เกิดพายุขนาดใหญ่เพียงใดสวีห้าวพูดทันทีปิดกั้นที่เกิดเหตุรายงานเรื่องนี้ขึ้นไปและที่กลุ่มต้าจินในโครยอสำนักงานใหญ่ชั้นบนสุดมีเสียงโกรธจัดดังขึ้นชายในชุดสูท ชายในชุดสูทผมสองข้างขาวโพลนทุบโทรศัพท์ในมือจนแตกเป็นเสียงเสียงสีหน้าเข้มขรึมเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าเขาคือจินต้าฟ้าประธานกลุ่มต้าจินตอนนั้นเลขาของจินต้าฟ้าถามว่าประธานเกิดอะไรขึ้นจินต้าฟ้าพูดเย็นชาเอินจุนและเออฟ้าถูกฆ่าเลขาคนนี้รู้ว่าคุณชายตระกูลจินและน้องชายประธานถูกฆ่าตกใจจนสะดุ้งจินต้าฟ้าตะโกนโกรธแจ้งทางการต้าซ่าทันทีบอกพวกเขาภายในสามวันส่งตัวคนร้ายที่ฆ่าลูกชายและน้องชายข้ามาให้ข้ามิฉะนั้นต้าซ่าจะต้องรับการแก้แค้นจากกลุ่มต้าจินของข้าได้ครับเลขาคนนั้นรีบดำเนินการอัปเดตแล้วอัปเดตแล้วความโกรธถึงตายอัปเดตแล้วขณะที่เฉินฟานจัดการทายาทอันดับหนึ่งของโครยอเขาพาฟางซือฉีกลับมาที่วิลล่าเบอร์หนึ่งแต่เขาไม่รู้ว่ากลุ่มต้าจินเรียกร้องให้ต้าซาส่งตัวเขาภายในสามวันและตอนนั้นเขาเพิ่งถึงหน้าประตูวิลล่าทันใดนั้นมีเสียงดังขึ้นเห็นสวีเฉียนเฉียนยืนอยู่หน้าประตูเขารู้ว่าเฉินฟานยอมสอนวิชายุทธให้เลยรีบมาขอบวชเป็นศิษย์เฉินฟานมองเขาแล้วพูดเส้นลมปราณในร่างคุณอุดตันอยากเป็นนักรบต้องเปิดเส้นลมปราณเหล่านี้และกระบวนการนี้จะเจ็บปวดยิ่งกว่าตายคุณแน่ใจว่าทนได้เหรอสวีเฉียนเฉียนตอบโดยไม่คิดผมทนได้ไม่ว่าเจ็บปวดแค่ไหนขอแค่เป็นนักรบได้ผมจะยืนหยัดเห็นสีหน้าหนักแน่นของสวีเฉียนเฉียนเฉินฟานถามด้วยความสงสัยทำไมคุณอยากเป็นนักรบนักผมจะแก้แค้นให้แม่สวีเฉียนเฉียนสีหน้าตึงดวงตาเต็มไปด้วยความแค้นเฉินฟานได้ยินแล้วแปลกใจแม่คุณถูกฆ่าเหรอด้วยอำนาจตระกูลสวียังแก้แค้นไม่ได้เหรอใช่เพราะฉะนั้นผมต้องแข็งแกร่งถึงจะแก้แค้นให้แม่ได้ตอนนี้สวีเฉียนเฉียนสีหน้าจริงจังไม่มีรอยยิ้มหยอกล้อเหมือนก่อนแทนที่ด้วยสายตาหนักแน่นเฉินฟานเห็นแล้วพยักหน้าจากนั้นเริ่มเปิด เส้นลมปราณที่อุดตันในร่างสวีเฉียนเฉียนไม่นานสวีเฉียนเฉียนร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดแต่เขากัดริมฝีปากแน่นมือกำแน่นฝืนทนความเจ็บปวดจากเส้นลมปราณที่ถูกฉีกเด็กคนนี้มีพลังใจไม่เลวสมกับเป็นคนมีเส้นลมปราณยุทธโดยกำเนิดเฉินฟานคิดในใจสวีเฉียนเฉียนนี้ไม่ใช่คนไร้ค่าเพราะเส้นลมปราณอุดตันแต่เป็นอัจฉริยุทธที่มีเส้นลมปราณยุทธโดยกำเนิดเส้นลมปราณยุทธเป็นโครงสร้างยุทธพิเศษผู้ที่มีโครงสร้างนี้ดูดซับพลังวิญญาณฟ้าดินได้เร็วกว่านักรบคนอื่นหลายสิบเท่าหรือแม้แต่ร้อยเท่ายิ่งดูดซับพลังวิญญาณฟ้าดินเร็วยิ่งหมายถึงฝึกฝนได้เร็วเพราะเหตุนี้ผู้มีเส้นลมปราณยุทธจึงเป็นอัจฉริยุทธชั้นยอดแต่สวีเฉียนเฉียนเพราะเส้นลมปราณอุดตันทำให้เส้นลมปราณยุทธตื่นไม่ได้จึงฝึกยุทธไม่ได้แต่เฉินฟานพบว่านี่เป็นฝีมือคนจงใจดูเหมือนมีคนไม่อยากให้เส้นลมปราณของเด็กคนนี้ตื่นเฉินฟานสายตาเป็นประกายไม่รู้ผ่านไปนานแค่ไหนมีเสียงดังก้องจากในร่างสวีเฉียนเฉียนเหมือนมีอะไรถูกเปิดออกทันใดนั้นสวีเฉียนเฉียนรู้สึกตัวเบาสบายเขาเหงื่อท่วมตัวมองเฉินฟานอาจารย์เส้นลมปราณผมถูกเปิดแล้วเหรอเฉินฟานยิ้มและส่ายหัวแต่อย่าดีใจจนเกินไปนี่แค่เปิดเส้นลมปราณเส้นหนึ่งยังมีอีกหกเส้นที่ยังไม่ได้เปิดอีกหกเส้นเมื่อไหร่จะเปิดได้คุณพักผ่อนให้ดีก่อนพรุ่งนี้ค่อยต่อวันนี้คุณอยู่ที่นี่ก่อนจากนั้นเฉินฟานแนะนำสวีเฉียนเฉียนให้หลิงเอ๋อและคนอื่นรู้จักและเด็กคนนี้เพราะอายุเท่ากับเฉินหลิงเอ๋อและคนอื่นเลยเข้ากันได้เร็วเฉินฟานมองสวีเฉียนเฉียนแล้วคิดในใจถ้าเส้นลมปราณยุทธตื่นขึ้นเด็กคนนี้คงกลายเป็นเป้าหมายของทุกฝ่ายในเวลาเดียวกันในฐานทัพสงครามเมืองหลวงเหล่านายพลสงครามต้าซ่ามารวมตัวกันและการรวมตัวที่นี่เพื่อปรึกษาว่าจะจัดการเฉินฟานยังไงเฉินฟานคนนี้ไม่เพียงฝึกยุทธโดยไม่ได้รับอนุญาตยังฆ่าคนมากมายตอนนี้กล้าฆ่าแม้แต่ผู้ว่าการเขตสงครามเจียงหนานไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำจริงๆใช่ไอเด็กนี่เหมือนพ่อมันเป็นกบฏที่ทำลายชาติและประชาชนปล่อยไว้ไม่ได้เด็ดขาดนายพลมังกรหลายคนผู้ต้องการลงโทษอย่างหนักทันใดนั้นเสียงหนักแน่นดังขึ้นคุณบอกว่าใครเป็นกบฏที่ทำลายชาติและประชาชนจากนั้นชายชราที่ดูแข็งแรงเดินเข้ามาด้วยไม้เท้าด้านหลังเขามีชายในชุดสงครามตามมาท่านเว่ยนายพลในห้องประชุมลุกขึ้นคารวะชายชราคนนี้และชายชราคนนี้คือเว่ยเจิ้งกัวหนึ่งในสี่จอมพลของต้าซาเมื่อกี้คุณบอกว่าใครเป็นกบฏที่ทำลายชาติและประชาชนเว่ยเจิ้งกัวใช้ดวงตาคู่ดูเหมือนเสือจ้องนายพลที่พูดเมื่อครู่อีกฝ่ายสีหน้าเปลี่ยนไปผู้ตะกุกตะกักท่านเว่ยเสียงดังปังเขาใช้ไม้เท้าตีเพื่อปกป้องประเทศทุบลงบนโต๊ะประชุมอย่างแรงทำให้ทุกคนสะดุ้งเขาด่าด้วยความโกรธเมื่อปีนั้นถ้าไม่ใช่เจินเป่ยหวังนำทัพต้านการรุกรานของกองทัพแปดชาติต้าซ่าคงล่มสลายไปนานแล้วพวกคุณจะได้นั่งเพลิดเพลินกับเกียรติยศนี้ได้ยังไงอยู่ที่นี่ถ้าไม่มีเจินเป่ยหวังก็ไม่มีต้าซ่าที่สงบสุขอย่างทุกวันนี้ถ้าเขาเป็นกบฏแล้วพวกคุณคืออะไรพวกขยะที่รออาหารจากองครักษ์เหรอได้ยินคำด่าทอของเว่ยเจิ้งกัวนายพลที่อยู่ตรงนั้นก้มหน้าหมดไม่กล้าพูดเว่ยเจิ้งกัวตะโกนเย็นชาข้าบอกพวกคุณใครกล้าด่าเจินเป่ยหวังให้ข้าได้ยินอีกถอดชุดทหารนี่ออกไสหัวออกจากกองทัพไป ได้ครับนายพลสงครามรีบตอบส่วนลูกชายของเจินเป่ยหวังผู้ว่าการที่เขาฆ่าคดโกงและฝ่าฝืนกฎหมายหลักฐานอยู่ที่นี่หมดเขาไม่ได้ฆ่าผิดจากนั้นชายผมสั้นด้านหลังเว่ยเจิ้งกัวหยิบเอกสารชุดหนึ่งโยนลงหน้าทุกคนบันทึกความผิดต่างๆของหูซานทันใดนั้นนายพลมังกรห้าดาวพูดว่าท่านเว่ยถึงหูซานจะผิดแต่เขาคือคนของกองทัพและเป็นนายพลเก้าดาวเสือคำรามควรได้รับการพิจารณาคดีจากศาลทหารไม่ใช่ถูกฆ่าโดยคนทั่วไปยิ่งไปกว่านั้นเฉินฟานฆ่าคนไปมากมายถ้าไม่จับเขาเกรงว่าคนจะยอมรับไม่ได้เจียงหนานจะไม่สงบตอนนี้ข้ามีคำตัดสินแล้วพวกคุณไม่ต้องยุ่งใครมีข้อโต้แย้งให้มาหาข้าเว่ยเจิ้งกัวพูดจบแล้วหันหลังออกไปทิ้งนายพลสงครามที่มองหน้ากันเลิ่กลั่กและในสำนักงานอีกห้องของกองทัพเว่ยเจิ้งกัวนั่งจิบชามองชายผมสั้นในชุดสงครามจวินเต้าคุณมองไอ้เด็กนี่ยังไงจวินเต้าตอบเรียบๆสามปีจากซื่อจือจอมดื้อกลายเป็นผู้แข็งแกร่งขั้นเซียนเทียนและออกจากคุกมรณะได้ดูเหมือนเขาเจออะไรเยอะในคุกมรณะแต่การโจ่งแจ้งแบบนี้เกรงว่าคนพวกนั้นจะไม่ยอมเว่ยเจิ้งกัวสีหน้าเย็นชาตะโกนด้วยเจตนาฆ่าไอ้พวกนั้นเมื่อปีก่อนใส่ร้ายเจินเป่ยหวังถ้าไม่ใช่เพื่อความมั่นคงของตาซาข้าจะไปคิดบัญชีกับพวกมันนานแล้วตอนนี้ยังจะจัดการไอ้เด็กนี่ข้าเว่ยเจิ้งกัวไม่ยอมแน่ข้าเจินเป่ยหวังได้และผู้บัญชาการกองทัพเจินเป่ยเจ็ดคนคนที่ร่วมเรื่องนี้เมื่อปีก่อนไม่ใช่แค่พวกนั้นแน่เกรงว่าด้านหลังพวกเขามีกองกำลังที่ลึกซึ้งกว่านี้ร่วมด้วยคำพูดของจวินเต้าทำให้เว่ยเจิ้งกัวสีหน้าเครียดคุณหมายความว่าพวกนั้นก็มีส่วนเหรอจวินเต้าครุ่นคิดแค่คาดเดาจากนั้นเว่ยเจิ้งกัวพูดไม่ว่าไงคุณไปเจียงไห่ด้วยตัวเองพาไอ้เด็กนี่มาเขาต้องไม่เป็นอะไรมิฉะนั้นถ้าไอ้หมอนั่นกลับมารู้ว่าลูกชายมีเรื่องเกรงว่าต้าซ่าจะโกลาหลทันใดนั้นจวินเต้าขมวดคิ้วจอมพลคุณคิดว่าเจินเป่ยหวังยังมีชีวิตอยู่ข้าเชื่อเขาเขาไม่ตายง่ายๆเว่ยเจิ้งกัวดวงตาเป็นประกายในตึกแห่งหนึ่งในเจียงหนานตอนนี้ก่อนหน้านี้ชายร่างเตี้ยที่ต้องการชิงเหอซื่อหยกนั่งอยู่ที่นี่ถือรูปถ่ายของเฉินฟานพูดเย็นชาไม่คิดว่าไอเด็กนี่จะเป็นลูกชายเจินเป่ยหวังเมื่อปีก่อนเจินเป่ยหวังฆ่าคนตรงหญิงของข้ามากมายตอนนี้ลูกชายมันยังมาทำลายเรื่องใหญ่ของตรงหญิงสองพ่อลูกนี่สมควรตายตอนนั้นชายคนหนึ่งพูดว่าท่านทูตไอเด็กนี่เพิ่งฆ่าประธานสมาคมยุทธเจียงหนานการบ่มเพาะของเขาคงเข้าสู่ขั้นเซียนเทียนแล้วเราจะชิงเหอซื่อหยกจากมือเขาเกรงว่าไม่ง่ายชายร่างเตี้ยพูดอย่างดูถูกแค่ขั้นเซียนเทียนข้าติดต่อข้างบนแล้วอีกไม่นานจะมีนักรบชั้นยอดของตงหญิงกลุ่มหนึ่งมาที่นี่ถึงตอนนั้นต้องฆ่าไอเด็กนี่ได้แน่ทันใดนั้นชายคนนั้นดวงตาเป็นประกายไม่กี่วินาทีพูดว่าท่านทูตผมมีแผนไม่เพียงได้เหอซื่อหยกคืนยังฆ่าลูกชายเจินเป่ยหวังได้อะไรชายร่างเตี้ยถามด้วยความสงสัยอีกฝ่ายก้มลงกระซิบข้างหูเขาดีทำตามนี้ชายร่างเตี้ยได้ยินแล้วตะโกนทันทีวันรุ่งขึ้นในวิลล่าเบอร์หนึ่งพร้อมกับเสียงร้องเจ็บปวดดังขึ้นเส้นลมปราณเส้นที่สองของสวีเฉียนเฉียนถูกเฉินฟานเปิดเขาล้มตัวลงบนเตียงด้วยความเหนื่อยล้าขยับตัวไม่ได้เฉินฟานยิ้มมุมปากเหลืออีกห้าเส้นรอคุณพักดีแล้วค่อยต่อตอนนั้นเล่งเฟิงรายงานซื่อจื่ออูเฉียนเยเว่มาถึงแล้วผู้หญิงคนนั้นมาอีกแล้วเฉินฟานขมวดคิ้วแล้วเดินออกไปเห็นอูเฉียนเยเว่ยืนอยู่หน้าประตูเขาพูดทันที ยังไงคุณยังอยากชิงหยกนั้นอูเฉียนเยเว่ถือกระเป๋าเดินทางพูดทันทีฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยินแล้วเฉินฟานงงอยู่ที่นี่หมายความว่ายังไงเฉียนเยเว่พูดตรงๆเหอซื่อหยกหายไปจากมือฉันในเมื่อคุณไม่ให้ฉันฉันต้องอยู่ข้างคุณทุกวันเพื่อให้แน่ใจว่าคุณไม่ให้มันกับคนอื่นถ้าคุณรำคาญฉันให้เหอซื่อหยกฉันฉันจะไปทันทีเฉินฟานมองเขาไม่เป็นไรอยากอยู่ก็อยู่ห้องผมมีเยอะแยะอูเฉียนเยเว่หัวเราะในลำคอถือกระเป๋าเดินทางเข้าไปในวิลล่าพี่ชายพี่สาวคนนี้คือใครอีกเหรอเฉินหลิงเอ๋อมองอูเฉียนเยเว่ถามด้วยความสงสัยตามหลังเธอมีฟางซือฉีสวีเฉียนเฉียนเสี่ยวเสวียและคนอื่นบ้านคุณมีผู้หญิงเยอะขนาดนี้เลยเหรออูเฉียนเยเว่เห็นกลุ่มผู้หญิงแล้วตะลึงแล้วพูดสมกับเป็นซื่อจื่อจอมดื้ออันดับหนึ่งของต้าซานิสัยเจ้าชู้ไม่เปลี่ยนเลยเฉินฟานหัวเราะล้อเล่นว่าคุณรู้แล้วว่าผมเจ้าชู้ยังกล้ามาอยู่ไม่กลัวผมทำอะไรคุณเหรอกล้าสิทันใดนั้นอูเฉียนเยเว่เท้าสะเอวจ้องเฉินฟานตอนนั้นมีเสียงดังจากด้านนอกผมมาแล้วตอนนี้ที่หน้าประตูชายที่เมื่อวานเพื่อร้อยล้านต้องการฆ่าเฉินฟานอุ้มหญิงสาวหน้าตาซีเซียวมาปรากฏตัวนี่คือภรรยาผมคุณช่วยเธอได้จริงเหรอชายคนนั้นมองเฉินฟานดวงตาเต็มไปด้วยความกังวลถ้าบนโลกนี้แม้แต่ผมยังช่วยไม่ได้นอกจากอาจารย์สามของผมก็ไม่มีใครช่วยได้เฉินฟานมาถึงหน้าหญิงสาวที่ชายคนนั้นอุ้มตรวจร่างกายเธอ จากนั้นเขาขมวดคิ้วอีกฝ่ายเห็นแล้วตื่นตระหนกเป็นยังไงบ้างเฉินฟานขมวดคิ้วตอบภรรยาคุณไม่ได้ป่วยแต่ถูกวางยาพิษ พิษได้ยินแล้วชายคนนั้นสีหน้าเปลี่ยนใช่พิษนี้ชื่อว่าพิษดูดเลือดกระดูกจะกัดกินเลือดของภรรยาคุณไม่หยุดสุดท้ายทำให้ภรรยาคุณเสียเลือดตายตอนนั้นอูเฉียนเยเว่เดินออกมาตกใจพิษโบราณไม่ใช่มีแค่ในหมู่บ้านเมียวเจียงเหรอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง คุณช่วยได้ไหมชายคนนั้นมองเฉินฟานด้วยความหวังเฉินฟานมั่นใจแน่นอนแต่ผมไม่ชอบทำงานฟรีชายคนนั้นพูดทันทีคุณต้องการอะไรขอแค่รักษาภรรยาผมได้ชีวิตผมให้คุณได้เฉินฟานยิ้มอ่อนงั้นผมขอชีวิตคุณอีกฝ่ายพูดทันทีดีขอแค่ภรรยาผมไม่เป็นไรชีวิตของผมเนี่ยหยุนให้คุณจากนั้นเฉินฟานเริ่มถอนพิษให้ภรรยาเขาชิวชิวชิวชั่วพริบตาเข็มหยินหยางชีวิตมรณะหลายเล่มปักลงบนร่างภรรยาเขาไม่นาน ที่หน้าท้องเธอเหมือนมีอะไรขยับเฉินฟานหัวเราะเย็นยังจะหนีอีกเขาปักเข็มหยินหยางชีวิตมรณะอีกสองเล่มที่หน้าท้องของภรรยาเนี่ยหยุนจากนั้นพลิกตัวเธออย่างแรงตบที่หลังเธอแรงๆเสียงดังฉึกทันใดนั้นตัวหนอนสีเลือดถูกคายออกจากปากเธอคือหนอนดูดเลือด เนี่ยหยุนมองตัวการที่เกือบฆ่าภรรยาเขาเตะมันจนเละ จากนั้นเขาก้มขอบคุณเฉินฟานขอบคุณคุณชีวิตผมคุณเอาไปได้เลยฆ่าหรืออะไรก็ตามใจเฉินฟานได้ยินแล้วยิ้มเบาๆฆ่าคุณผมได้อะไรเนี่ยหยุนมองเฉินฟานด้วยความงงเฉินฟานพูดตรงๆชีวิตคุณตอนนี้เป็นของผมต่อไปผมคือเจ้านายคุณเนี่ยหยุนได้ยินแล้วสีหน้าเปลี่ยนเฉินฟานมองเขายังไงไม่เต็มใจเหรอเนี่ยหยุนเยาะตัวเอง ในเมื่อผมสัญญาว่าชีวิตนี้ให้คุณคุณให้ผมทำอะไรก็ได้แต่ตอนนี้ผมแค่คนขาเป๋เกรงว่าช่วยอะไรคุณไม่ได้มีผมอยู่คุณจะไม่ขาเป๋แต่ตอนนี้ให้ผมรักษาบาดแผลซ่อนในร่างคุณก่อนไม่งั้นกลัวคุณตายเมื่อไหร่ไม่รู้ต่อไปเฉินฟานเริ่มรักษาบาดแผลซ่อนในร่างเนี่ยหยุนหนึ่งชั่วโมงต่อมาเฉินฟานสูดหายใจลึกเก็บเข็มหยินหยางชีวิตมรณะก่อนหน้านี้คุณเจออะไรมาบ้างถึงมีบาดแผลซ่อนหนักขนาดนี้ถ้าไม่ใช่ผมเกรงว่าคุณคงตายจริงๆมันผ่านไปแล้วเนี่ยหยุนส่ายหัวดวงตาเต็มไปด้วยความโศกเศร้าไม่ว่าอดีตคุณเป็นอะไรแต่จำไว้ว่าตอนนี้คุณเป็นคนของผมเฉินฟานจากนั้นเฉินฟานเขียนใบสั่งยาให้เนี่ยหยุนรอบาดแผลซ่อนของคุณหายดีผมจะรักษาขาคุณขอบคุณเนี่ยหยุนมองเฉินฟานแล้วก้มคำนับรอเนี่ยหยุนและภรรยาจากไปเล่งเฟิงถามซื่อจือ ต้องสืบตัวตนของคนนี้ก่อนไหมเฉินฟานพูดไม่เป็นไรไม่สำคัญไม่ว่าอดีตเขาเป็นใครตอนนี้เขาเป็นคนของผมก็พอแม้แต่พิษกระดูกยังถอนได้อูเฉียนเยว่องเฉินฟานด้วยความตกใจด้วยสถานะของเธอรู้เรื่องพิษกระดูกดี ในต้าซ่าคนที่ถอนพิษกระดูกได้มีไม่กี่คนแม้แต่นักการแพทย์แห่งชาติยังไม่แน่ว่าจะถอนได้แต่เฉินฟานถอนได้ง่ายๆทำให้อูเฉียนเยเว่ตกใจมากเฉินฟานยิ้มเบาๆผมรู้เยอะแยะตอนนี้ผมยิ่งสงสัยในตัวคุณมากขึ้นอูเฉียนเยเว่จ้องเฉินฟานด้วยดวงตาคู่หนึ่งดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัยผู้หญิงอย่าสงสัยในตัวผมมากเกินไปเดี๋ยวคุณจะตกหลุมรักผมคำพูดนี้ของเฉินฟานทำให้อูเฉียนเยเว่กรอกตาใส่อย่ามาเพ้อผมไม่มีวันรักคุณว่าแต่ผมพักที่ไหนเฉินฟานพูดกับเสี่ยวซินเสี่ยวซินหาห้องให้เธอหน่อยจากนั้นเสี่ยวซินพาอูเฉียนเยเว่ไปที่ห้องเฉินหลิงเอ๋อกระพริบตามองเขาแล้วพูดพี่ชายไม่ว่าเมื่อไหร่ ข้างกายคุณก็มีแต่สาวสวยเฉินฟานส่ายหัวอย่างจนใจทำไงได้ใครใช้ให้โชคดอกท้อผมดีนักเชอหลงตัวเองเฉินหลิงเอ๋อยิ้มมุมปากใครจะให้ดอกไม้ของคุณเฟื่องฟูเกินไปทันใดนั้นด้านนอกมีเสียงตะโกนของเล่งเฟิงเฉินฟานได้ยินแล้วลุกขึ้นเดินออกไปและในลานวิลล่าตอนนี้เล่งเฟิงถือดาบมือซ้ายจ้องชายคนหนึ่งด้วยสีหน้าเย็นชาชายคนนี้สวมชุดแข่งสีดำถือมีดสั้นในมือกลิ่นอายถูกซ่อนไว้ถ้าไม่เห็นด้วยตาจะไม่รู้ถึงการมีตัวตนของเขาเล่งเฟิงเห็นเฉินฟานออกมาแล้วพูดซื่อจือหากไม่ได้เห็นด้วยตาตนเองแต่ผมเจอเข้าชายชุดดำมองเฉินฟานแล้วพูดเย็นชาสมกับเป็นซื่อจือแห่งเจินเป่ยถึงจะล่มสลายข้างกายยังมีผู้เชี่ยวชาญระดับนี้ปกป้องเฉินฟานมองเขาแล้วถามใครส่งคุณมาคนตายไม่ต้องรู้เรื่องนี้อีกฝ่ายพุ่งไปหาเฉินฟานทันทีความเร็วเหมือนลูกศรที่หลุดจากสายเล่งเฟิงจะก้าวไปขวางมีเสียงเย็นชาอีกเสียงดังขึ้นเบอร์เจ็ดคุณนี่เร็วดี แต่หัวของซื่อจือแห่งเจินเป่ยเป็นของผมชั่วพริบตาร่างหนึ่งโผล่หลังเฉินฟานห้านิ้วยาวเป็นกรงเล็บพุ่งไปที่หัวใจเขาคนนี้ปรากฏกระทันหัน และลงมือเร็วมาก ทำให้ป้องกันไม่ทันแต่เมื่อการโจมตีนี้ถึงตัวเฉินฟานร่างของเขากลับกระจายเหมือนฟองภาพลวงตาชายคนนี้ดวงตาหดลงจะถอยหนีแต่ด้านหลังเขามีลมเย็นพัดมาเสียงดังปัง ไม่ทันตั้งตัว ร่างทั้งร่าง ถูกพลังหนักหน่วงซัดกระเด็นชายคนนี้ล้มลงที่เท้าชายชุดดำก่อนหน้ากระอักเลือดอย่างบ้าคลั่งเบอร์ห้าดูเหมือนคุณก็ไม่เท่าไหร่ชายชุดดำมองคนที่พื้นแล้วพูดเย็นชาตอนนี้ชายบนพื้นไอไม่หยุดเขากุมหน้าอกจ้องเฉินฟานความเร็วของไอ้หมอนี่เร็วขนาดนี้ได้ยังไงเฉินฟานมองทั้งสองเย็นชาใครส่งพวกคุณมาบอกมาตามตรง ผมจะไว้ชีวิตพวกคุณให้สมบูรณ์ทันใดนั้นมีเสียงเย็นชาดังขึ้นเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกซื่อจือแห่งเจินเป่ยปากดีไม่เบาจากนั้นในความมืดมีแสงสีดำสว่างวาบพุ่งไปหาเฉินฟานแบบไร้มุมตายสามร้อยหกสิบองศาแสงสีดำนี้คือเข็มเงินสีดำหลายเล่มมีแสงวาวน่าสะพรึงกลัวเห็นได้ชัดว่ามีพิษร้าย ม้าดำตัวนี้เป็นเข็มเงินสีดำหนึ่งโดยหนึ่งความเร็วถึงขีดสุดแต่ละเล่มเต็มไปด้วยพลังน่าสะพรึงมีพลังทำลายหินอนุสาวรีย์ซื่อจือระวังแต่ละเข็มบรรจุพลังงานที่น่ากลัวแต่เฉินฟานหัวเราะเย็นร่างระเบิดพลังน่าสะพรึงออกมาทำลายเข็มเงินสีดำทั้งหมดให้แตกกระจายเป็นไปได้ยังไงเข็มฝนลูกแพรของข้าแม้แต่พลังป้องกันของปรมาจารย์ยังเจาะได้ขวางได้ยังไงชายชุดขาวปรากฏกระทันหันจ้องเฉินฟานเขม็ง ปล่อยกลิ่นอายฆ่าฟันเข้มข้นมีเสียงเย็นชาดังขึ้นอีกสามนักฆ่าระดับพื้นพิภพซาจงนี่ทุ่มทุนจริงๆ